สวัสดีครับตอนนี้รับชมรายการจีจีนแนนชาแนลกับกิมเฟสแกนออเดอร์ครับวันนี้ก็มาต่อกันต่อเหมือนเดิมนะคาติเลวจบไปโดยแบบตอนที่แปดจุดแปรผันที่หนึ่งจุดแปรปลวนก็ได้แปรผันแปรปลวนก็ได้ความหมายคล้ายคกันหรือว่าแตกต่างก็ไม่รู้อเอาเขียนมาต่อเลยตอนที่แปดชื่อว่าโจมตีมังกรใหญ่โนมันตัวใหญ่เท่าบ้านหรือเท่าอะไรไม่รู้ โอเคเราไปเลิกก okay, okay, mm ันเถอะ Let's go โอเคมันก้นี่มันก้อนเตอร์ใหญ่ฮวานอิ่มเห็นโล่ไหมเออ่อ อิบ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 ขีมองการก็มังการนี่โอ้ยเนี่ยเยอะๆหมดเลยกินไปกินมาตั้งแต่นี้นมาอืมต่อไปก็มองการกินคือ อเอตีบิดตัวสลับกันนน่นิงลืมลืโอนะโอ้ไนี้ครับเครื่อง お疲れ様いい่ยวๆจัดตั้งยคุณม,มิตัด้ำไเลยขึ้หมดุ้ยติดพิษมีพิษมาให้ด้วยพวกซาบีนาน่ากลัวดิซาบีกลัวเลยมานี่มา เออติผิดออมาแค่สองそうだねขี้ดีวันะโอ้ยฮะเอ้ยอืออู้ยเชื่อ้ยมันมันเพิ่มอัตราคี้วะเพิ่มดาเมจคีหรือเพิ่มอัตราคีไม่ไม่ค่อยมันเซ็ง่

อืมไปก่อนนึงด้ออืมออาไม่มีผลวัตถุพิอ,อ,อยู่แล้วใช่ไหมกดชอ นักปราบมังกรเยี่ยมเลยไปที่กำหนดไปก่อนนั่นแหลย

ผมไม่ต้องอันตีเตนี่ขอได้เก็บไวอบนะ้อีกรอบนะึงอีกรางเอาอืมสวยจทางปีเฮ้ยซาซาสันเลยซาสันกับพิศนาเลยเอ่อซาสันกับพิชนา

私はまだないな <relaxation> お。おませをはい,い。まだだ。あまい。でギアの。えまだだ。あまい。でギアの。 มันบอกชื่อแต่กูยังไม่รู้จี๋หายยากนะเนี่ยยบบเอาไอยดองกูแชมาแล้วีเลยโอ้โหจะไม่ลอกเร็วไม่งานเลยงาเลย เฮ้ยไอ่เฮ้ยเล่นเื่นตีก้าอะออะไรยินดีครับวอาลาฟิตัว่ม่คิ่ควีนม่อืมสหอะไรมาป่าไม่บุฟมาป่าตื้อห่อ Mặc áo mặc áo này. Nóc mặc mấy mặc áo mặc áo cho áo mặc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  áo

分かった的確にはい行きます動くな <noise> 甘いあーまあね行けば何回乗っちゃう顔を上げなさい死に惑いなさいええ分かったよ はい。つなの ตัวเดียวไม่ต้องนะใช่ไหมใช่มองแบบนี้ก็พอแล้วเอฟเอสินเดย์อุ้ยอหาไปแล้วหักๆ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 หัก 行きますどうかしゅのコカゴオマカセオマカテイキマスはっえまたウキモウエタエサミナエナク,クワエオマカスイキマスエサミナクソコレ

เป็นพันเลยนะถูกตลองแม่ติดเล่นติดเล่นเลยม่ิบเล่นนะเนี่ยเดียลาดกันาอัดขุนนี่นอนเนี่ยไอ้ตรงกลางอ่ะ ยังไม่หางอ้โหเป็นกันซ้ำด้วยโที่นีท้อมสามตัวเล รอบนี้ชนะทาากันหมดเลยมาตายละสองตัวเลยสกิตันไาไป ยิ่ยังนิจแจวะมาก,กข้น่อใช้คิดก่อนแล้วกันต้องรีบบอกไม่ต้องรีบนะเวลาเป็นแบบนี้แล้วเหลือไว้จะใหม่ตัวนังไงอุ้ยหัวร้อนนะใอข้คต่อไป หาเลยะวิ่ส40ดาววะตทดสอบความแรงหน่อยดิ2,006ไม่แรงก่นะมันแค่9วันใน2,006นี่คือโอเคือคโอเค แบตทอรีแล้วตามเคไปกันโอ้มังกร Ômác cớo, ạ. Đúng. Amai. Uyển gì đấy, cho cao thang á. Ta, ta để tỷ

ม่งหายไปเลยฉันจะมอบก็สไปไปกันเกอะฮ่ากระโดงกระโดไมอบกสไปครอยากไปยิงนะกระโดง ไม่เดี๋นี้มันถึถเว้ไว้ติดปิดแต่มันเที่ระลึกด้วยโอ้โหโดนไปสองพันจเอากลับไปให้มันตีคืนไปบ้า นะซุ่มแล้วรออะไรเจ็ดครั้งเบอร์สเกอร์เปลี่ย โอ้โหคุณแด้ฮีโร่ฮีโร่สมันตัวไหม <c oughs> คุณได้ตัวใหมานะครับยินดีด้วย <c oughs> อาไป เราหวังว่าเจ็ดครั้งเราจะได้ตอรีดีกันนะออกบน้างนะหอมเบหมือนเคยครับเปลี่ยนะโอ้โหหนังม้วนเดินครับเฮ้อขีอออดแล้วพูดเกลียดเลยเอาล่านล่นต่อไปจอมบิน ในนี้มันมีสามดาวใส่กันเรื่องไหนวะมันใส่สามดาวเลยห้าดาวนยมันจะใส่สามดาวนะเลนเซอร์ครับคูคูค,คูลินไม่คูคูลิน แม่เจ้าเลยครับโซอ,อิตเตอร์รอสไตายรอบที่เจ็ดหึ้ึย ลยนี่ย,ยงยาวเ,เลยโอเคครับก็ขอปิดคลิปยงเทอนนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์และกดซับสไคร้เละครับ EP นี้ก็เกลือ,อกตามเกิือนครับบายบาย